สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ยายแดงก็สิเข้าครัวมาเฮ็ดเมนู แกงปลาย่างใส่กะหล่ำปลีกับต้นหอมเนาะจ้า เครื่องปรุงของยายแดงก็สิมีพริกแห้งตำใส่หัวหอมแดงเนาะจ้า หัวสิงไคหรือตะไคร้นำเนาะค่ะ มีรสดีชูรสเนาะจ้า น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกยายแดงก็ได้ต้มกองไว้แล้วเนาะค่ะ ปลาย่างเฮาเนาะจ้า เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะจ้า ค่ะ ยายแดงก็ตั้งหม้อน้ำไว้เดือดแล้วเนาะจ้า ใส่หัวสิงไคหอมๆ เนาะจ้าพี่น้อง พริกที่เราตำไว้ยายแดงสิใส่ลงไปเลยเนาะจ้า ปลาย่างเนาะค่ะ ปลาย่างนี่เฮาแกงมันก็สิหอมเนาะจ้ะพี่น้อง มันสิหอมควันไฟเนาะค่ะ ยายแดงก็สิปรุงไปเลยเนาะจ้ะ เพิ่มความนัวจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ผงชูรสเนาะค่ะ รสดีเนาะจ้ะ น้ำปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้อง หรือน้ำปลาแดกเนาะจ้ะ ค่ะ ยายแดงสิใส่ 6 ช้อนไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่พอเราค่อยมาเติมใหม่เนาะจ้ะ หอมแล้วพี่น้อง หอมแล้ว ค่ะ ยายแดงก็สิปิดฝาถ่าให้ปลาย่างเฮามันนิ่มดีก่อนเนาะจ้ะ ค่ะ เฮาก็มาเบิ่งหม้อแกงปลาย่างเฮาเนาะจ้ะ ปลาย่างเราก็สุกนิ่มดีแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิใส่กะหล่ำลงไปเลยเนาะค่ะ ปิดฝาให้กะหล่ำสุกจักคราวก่อนเนาะจ้ะ แล้วเราก็มาเบิ่งหม้อแกงปลาย่างเราเนาะจ้ะ กะหล่ำก็เริ่มสุกแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ยายแดงก็สิซิมเบิ่งก่อนนะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิใส่น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกอีกเนาะจ้ะ จัก 2 ช้อนเนาะค่ะ ค่ะ แกงปลาย่างเราก็แซ่บพอดีแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิใส่ต้นหอมลงไปเลยเนาะค่ะ แกงปลาย่างของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มากินแกงปลาย่างนำยายแดงเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปเฮ็ดแกงปลาย่างไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงนำแหน่เด้อจ้ะเด้อ มื้อหน้าพบกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย